สวัสดีครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติกันหน่อยครับ และที่นี่ก็คือน้ำตกห้วยแก้ว ซึ่งเป็นจุดแวะท่องเที่ยวก่อนขึ้น Doi Suthep Chiang Mai นี่เองครับ สำหรับคน Chiang Mai เองก็มักจะรู้จักและคุ้นเคยกันดี แต่สำหรับนักท่องเที่ยวบางท่านที่ยังไม่เคยมา Chiang Mai หรือยังไม่เคยมาขึ้น Doi Suthep ก็สามารถที่จะแวะเที่ยวชมก่อนที่จะขึ้นไปไหว้พระที่ Doi Suthep กันก่อนได้ครับ ถ้ามาในช่วงฤดูฝนน้ำก็จะค่อนข้างมาก ท่านก็จะได้สัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติกันแบบอิ่มเอมใจกันไปเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ